ก็อธิษฐานเอานะเป็นมาเงินมาทองเนี่ยช่วยนี่
ครับสวัสดีครับ
โยมนะ
อยู่วัดน้ำมันครับวันที่2มีนา67ครับ
เอาละ
อ้าวที่นี่
วรต้อ
นะเข้าห้องน้ำมาสู้ตายเลยที่นี่
2 สิมานคร ที่ต่อ
นั่นเนี่ย ว่าไง
ฉันใจแหละที่นี่วันนี้
โยมเนี่ย
0833799 มี2เบอร์ครับนี่ครับ FC มาครับ
โอ้เป็นยังไงเราวันนี้
มาจองเลยครับ
ก็ทยอยมาเนาะกำลังทยอยมา
ไม่มีที่นั่งเลย เต็มแล้วครับ
ยังไม่มือยังไม่ดึกเท่าไรดอกโยมนะ
ตอนนี้ยังว่างครับ ตรงนี้ว่าง
วันนี้ยังไม่ดึกเท่าไร
ตัวยืนก็ว่างครับตรงนั้น
ฉันน้ำก่อนน้องพี่นั่นเด็
เมื่อวานนี่
จะเป็นลมฉันน้ำมากๆก็ดี
อะไรนะ เมื่อวานนี่กล้วยหอม
คืนนี้ไม่ต้องนอน ลุกเข้าไปห้องน้ำ
นะครับโอ้ยคนเนี่ยนะครับ
นี่โยมเอ้ยจะ
วันนี้วรต้อ 2นะครับ
ยังไงเนาะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวนั่นเอง
สิมานคร คงจะหลาย เรา
อากาศ
เรียนลิเกเนี่ย
มันเป็นอย่างนี้เลยโยม จักก็
เราเล่นตัวอะไรลูกไม่ได้เล่นเรื่องอะไร
บางครั้งบางทียามร้อนก็หนาว
ครับ
ฮะ
หนาว
ตัวตลกครับ
อะไรสวัสดีครับเอาออกข่าวหน่อย
มันเคยมีปีหนึ่งโยมเนาะ พระกำลังเดินทุดงโอ
วันนี้เรื่องอะไรลูก
ยังไม่รู้ครับพ่อทางเจ้าภาพขอมาเป็นเรื่องสุดแค้นแสนรัก
้ยก็หมอสงสารพระ นั่นเอง เดือนมีนา
สุดแค้นแสนรัก
เนี่ยอากาศเย็นใจเลยนะโยมว่าไง
ใช่แต่ว่าต้องรอดูอีกทีครับ
เราประจำอยู่นี่ตลอดเลย
จ้า สาวน้อย
ใช่ครับอยู่วัดต้อสาย2
ขอแลกตังค์นี่
เหรอเป็นพระเอกไหม
ขอแลกตังค์ลูก
เป็นตัวตลกครับ
ตังเหรียญพวกนี้หลวงตามีไหมลูกตังเหรียญ
จะเต้นอยู่ตรงนั้นครับเต้นตัวตลก
เนี่ย
เนาะตังเหรียญตรงไหนมีเนาะ
เรา พูดโคราชหรือพูดภาษากลาง
นู่นไปนู่นไปลูกไป
สาวโคราชครับ
เนี่ย
ให้ของ
สำนักงานอยู่ที่ไหนลูก
ยกไหนนู่นไม่รู้เด้อ
สำนักงานอยู่สี่แยกวัดอีสานครับ
นี่ทั้งนี้บ่มีตังเหรียญเนาะ
อีสาน
ใช่
ไม่มีกระตังเหรียญ
แล้วนี่เดี๋ยว นี่
อยากที่ไปใส่บาตรมันจะว่ามี
ต้องแต่งหน้าหรือว่าธรรมดาเป็นตัวตลก
แต่งหน้าตัวตลกเลยครับ
นี่หาตังเหรียญนี่
แบบ
แต่งผู้หญิงเลย
ง่าย
ใคร
ครับแต่งตลกเลย
ๆเป็นผู้หญิงเนี่ย
ตรง ไหนมีตังเหรียญก็ให้สาวน้อยเรียกกันเด้ออยากใส่บาตร
เอาเลย แล้วเสื้อผ้า ต้องใส่แบบนี้แบบ
พระหมุนเนี่ยเนาะ
แต่งรอดูหน้าผลงานครับ
นี
ไม่หมดสักที่
อ่ะฝากหน่อยตอนนี้เดี๋ยวเขาตามมาตึมเลยครับ
โอ้ยเดินวนไปวนมา
ฝากติดตามวรต้อสิมานครสายที่ 2 ด้วยนะครับ
ใส่รถ 200 ก็ไม่เห็นรถสักที
พระเอกเพชรกานางเอกน้องนิ้งพลอยนภาครับ
มาจากไหนเนาะวัดไหนมาดูทางหลัง
ดาวตลกลูกขาวแม่ฟองฟอดนะคะ
มีอยู่5องค์แค่นั้นแหละ
แล้วพบกันนะคะสวัสดี
เดินวนไปวนมา
เราชื่ออะไรเราชื่ออะไร
ค่ะ
โยมแล้วนี่โอ้ยต่อ
ชื่อน้องบี้สิมานครค่ะ
ชื่ออะไรนะ
พระพระลอยฟ้า
น้องบี้สิมานครค่ะ
น้องบี้สิมานครติดตามหล่อแม่ถ่ายรูปภาพไปหน่อย
สักคนละ 20 สักคนละ 20 หลวงพี่ต่อพระป่าลอยฟ้าสัก
เอาแสง
โอเค
10 บาทนี่
หนึ่งสองสาม
นี่
หนึ่งสองสาม
อนุโมทนาครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง
อยู่ไหนครับนี่ อยู่โชคชัยอ๋อจำได้แล้ว
น้องบี้ โอเคครับติดตามครับ ตลกขนาดไหนแต่งตัวผู้หญิงอะ
อยู่โชคชัยวัด
แต่ผู้หญิงตัวตลกผู้หญิงเลยค่ะ
นี่
ตลกไม่ตลกรอติดตามตอนคอนเสิร์ตตอนเต้ยเลยค่ะ
อ้าวลูกป่าพระพาแม่
นี่ครับสวัสดีครับครับน้องครับสวัสดีครับ
ก็เนาะอาทิตย์ก่อนเจอกันอยู่หน้าเนาะงานศพเนาะชัย
ใช่นานาสาระ